ข้าวพี่น้องทั้งหลายพอดีการประสานงานมีความผิดพลาดระดับหนึ่ง ตรงนี้ต้องมีรถเครื่องเสียงในการปราศัย นะคะ สถานที่นี้เนี่ย เป็นที่เสียชีวิต ของวีรชน9 คนณที่นี้ คนที่เสียชีวิตณที่นี้ ล้วนเป็นวีรชนทุกคน ไม่ใช่ด้วยความบังเอิญ เป็นการเสียสละชีวิตที่ตั้งใจจะต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หลายคน สว่างมางาม สมองไหลเต็มไปทั้ง ถนนนะคะคุณเทพศักดิ์วงศ์กฤษจันทร์ และคนที่ น่าสนใจมีหลายคน นะคะ ในหน้าที่นี้เนี่ย คุณบุญธรรมทองผุยคุณสมิงแดงเพชร ทั้งหมดทุกคนเนี่ย ล้วนตั้งใจพลีชีพ นะคะเขาไม่ได้ต้องการจะพลีชีพแต่ว่าเขาตั้งใจต่อสู้ เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยเพื่อขับไล่เผด็จการจริงๆเพราะฉะนั้น วันนี้เป็นวันครบ3 ปี เราต้องไม่ให้เขาตายเปล่า เราเพียงมาจัดพิธีรำลึกในวันนี้นะคะแต่ว่าพิธีรำลึกนี้ไม่ใช่พิธีเชงเม้ง เพราะว่าประชาชนยังต้องต่อสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งหลายนะคะคารวะดวงวิญญาณของพวกเขา และอย่าให้เขาตายเปล่า อย่าให้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วผ่านไปขอให้พี่น้อง ตั้งใจคารวะดวงวิญญาณ แล้วคืนนี้เราจะมาปฏิญาณร่วมกัน ว่าเราจะต่อสู้ต่อไปอย่างไรเพื่อไม่ให้การตายของเขานั้นไร้ค่า ในนามของนปช.ส่วนกลางนปช.แดงทั้งแผ่นดินขอให้เวลานี้และพิธีนี้เป็นตัวแทนของความเสียใจและความคารวะจากนปช.ทั่วประเทศค่ะขอบพระคุณค่ะ
ประธานไปวางก่อน